การจัดการโซ่อุปทาน และแนวทางการบริหารจัดการเพื่อเพิ่มมูลค่าวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร กรณีศึกษาฟางข้าว ความสำคัญของการวิจัย 1. ประเทศไทยมีทรัพยากรที่หลากหลาย และมีการใช้เพื่อสร้างความเติบโต และการพัฒนาเศรษฐกิจ 2. ภาคการเกษตร มีวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเพิ่มเป็นจำนวนมาก ที่มีการจัดการที่ส่งผลต่อการสร้างปัญหามลภาวะทางอากาศ และปัญหาโลกร้อน 3. รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาปี 2564 ยกโมเดลเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นวาระแห่งชาติ เน้นการขับเคลื่อนการพัฒนาด้วยโมเดล BCG 4. ข้าว เป็นสินค้าที่ปลูกทุกภาคของประเทศไทย และมีวัสดุเหลือใช้ในรูปของฟางข้าว เฉลี่ยปีละ 27.08 ล้านตัน และในปี 2564 พบจุดความร้อนสูงจากการเผาเป็นลำดับสอง รองจากพื้นที่ป่า วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อศึกษารูปแบบการจัดการโซ่อุปทาน ของการนำวัสดุเหลือใช้จากฟางข้าวมาใช้ประโยชน์ 2. เพื่อจัดทำแนวทางการบริหารจัดการ เพื่อเพิ่มมูลค่าวัสดุเหลือใช้จากฟางข้าว ขอบเขตการวิจัย ประชากรที่ศึกษา เกษตรกรสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่สินค้าข้าว ที่มีการจัดซื้อเครื่องอัดฟางข้าว ภายใต้โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ปี 2564 ผู้ประกอบการแปรรูป พ่อค้ารวบรวม ผู้ใช้ประโยชน์จากฟางข้าว พื้นที่ศึกษา ภาคเหนือ 14 จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 19 จังหวัด ภาคกลาง 16 จังหวัด และภาคใต้ 5 จังหวัด ระยะเวลาข้อมูล 1. ข้อมูลข้าวนาปี ปีเพาะปลูก 2565/66 ยกเว้น สงขลา พัทลุง เป็นข้อมูลปีเพาะปลูก 2564/65 2. ข้อมูลข้าวนาปรัง ปี 2565 สำหรับภาคตะวันออก สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 6 ได้ทำการศึกษาเกษตรกรยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดปี 2564 ที่ได้รับการสนับสนุนรถอัดฟางข้าวจำนวน 16 แปลงใหญ่ จำนวนตัวอย่าง 160 ตัวอย่าง และข้อมูลผู้ประกอบการแปรรูป พ่อค้ารวบรวมจำนวน 20 ราย และผู้ใช้ประโยชน์จากฟางข้าวจำนวน 20 ราย ดังนี้ จังหวัดสมุทรปราการ ประกอบด้วยแปลงใหญ่ยกระดับด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดจำนวน 1 แปลงใหญ่ จังหวัดปราจีนบุรี ประกอบด้วยแปลงใหญ่ยกระดับด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดจำนวน 6 แปลงใหญ่ จังหวัดฉะเชิงเทราประกอบด้วยแปลงใหญ่ยกระดับด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดจำนวน 5 แปลงใหญ่ จังหวัดสระแก้ว ประกอบด้วยแปลงใหญ่ยกระดับด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดจำนวน 4 แปลงใหญ่ ผู้ประกอบการแปรรูป พ่อค้ารวบรวมฟางข้าวอัดก้อนภาคตะวันออก ซึ่งมีการขายส่ง ขายปลีก และขายออนไลน์ เช่น Lazada Shopee Facebook เป็นต้น ตัวอย่างรูปแบบการขายออนไลน์ ซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 6 นำข้อมูลมาศึกษาวิเคราะห์ด้วยเครื่องมือ SWOT และ Taometrics เพื่อวิเคราะห์การจัดการโซ่อุปทานจากฟางข้าว และแนวทางการบริหารจัดการเพื่อเพิ่มมูลค่าวัสดุเหลือใช้จากฟางข้าว พร้อมทั้งจัดสัมมนาระดมความคิดเห็น หรือโฟกัสกรุ๊ปกับผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ได้แนวทางการบริหารจัดการฟางข้าว เพื่อเพิ่มมูลค่าฟางข้าวของภาคตะวันออกที่เหมาะสมต่อไป ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. กลุ่มเกษตรกรใช้ข้อมูลสนับสนุนในการตัดสินใจ บริหารจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในการสร้างมูลค่าเพิ่ม 2. หน่วยงานภาครัฐสามารถใช้เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณา จัดทำแผนงานโครงการมาตรการวางแผนบริหารจัดการสินค้าเกษตร และส่งเสริมการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ไปใช้ประโยชน์โดยการสร้างมูลค่าเพิ่ม ส่วนวิจัยและประเมินผล สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 6 ขอขอบคุณเกษตรกรสมาชิกแปลงใหญ่ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่อนุเคราะห์ข้อมูลด้วยดีเสมอมา